งั้นก็ ใบตองมา
น้องใบตองพุทธิสามา
เป็นลูกสาวนาเลคนสุดท้องนะฮะ
ลูกสาวเฮียเนี่ยเมียมัน
คนทำลูกคนทำลูก
แกอย่าไปหยอกเมียเหมือนไอ้เต่าบนรถอีกเหมือน
ไม่ผมไม่ได้คนทะลึ่งตึงตังแบบนั้น ไม่ใช่ไป มันไม่ของแต่จริงของเมียไอ้เต่ามันโคกดีมันได้จริง
โอ้สบาย ไปว่าของน้องของนุ่งนะ
ไอ้อ้อยไอ้อ้อย มา
เมียนะเขาก็ดูอบอุ่นดีนะ
ครับผม
แต่ว่าเห็นได้ข่าวว่าทำกับข้าวกับปลาเก่ง
ครับทำกับข้าวอร่อยอร่อยทุกอย่างฮะ อร่อยทุกอย่างแม้กระทั่งนอนกันก็อร่อย
โกรธนะสิ
เฮ้ยลงลงลงอย่าดับเสียงลง
โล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 
ขอแอคโคด้วย
โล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 
อ๋อแสดงว่าฝึกเมียให้เล่นตลกแล้วสิเนี่ย
เอาร้องเพลงพอใช้ได้พอใช้ได้
ขึ้นยังไงอะ นานเท่าไรที่ฉัน
เสียงตบมือดังๆหน่อยค่ะ
ขอ ทำดีกับความใจชา สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความหวัง
ยินดีต้อนรับแป้งฝุ่น
อยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเหมือนยิ่งห่าง เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรอสักอะไร
ขอต้อนรับ
ฉันฝันไปเอง
ท่านดร.มานัสโนนุชนะครับผม
พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ เธอไม่เคยรอสักอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพลงพอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ พอเธอพอยิ่งรักเธอต่อยิ่งเสียใจ
เสียงตบมือดังๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณที่อดทนฟัง
ไม่ต้องตบมือนะครับผม
เอาจับ
มาแล้วไปตบมือทำไม
ขอ speed เร็วกว่านี้นิดนึง speed เร็ว
อายลูกอายน้ำหม่ำ
อายทำไมเรา
วันนี้ร้องไม่ดีเลยค่ะเขิน
เยอะ ตั้งแต่หลับเป็นสาวเต็มใจ หาผู้ชายใจเราไม่มี เมื่อคืนคนดีหน้าตรงเป็นแล้วตรงผู้ชายยอดเฮ้ยจ้าจ้า
พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนและส่ ให้ด้วยสิ ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เฮ้ยเฮ้ยจ่อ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 
ยินดีต้อนรับพี่แป้งฝุ่นด้วยนะครับ
สวัสดีพี่แป้งฝุ่นด้วยค่ะ เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ ทำไมแก่จัง
อ้าวอีอ้วน
ทำไมปากห้อยจัง
โย
ทีมึงนมห้อยกูยังไม่ว่าเลย
กัดกันเอง โอ้โห
หรือว่ากูปากห้อย พี่ใหญ่เดี๋ยวกูฟ้องพี่ใหญ่วาเลนไทน์กู
โย
ความคิดก็หยุดลงปั๊บอะมุบหมับมุบหมับเขาจับเราจริง ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
โย ตบมือกับน้องใบตองหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พบกับหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มสักเพลงค่ะมาเลย ลุกขึ้นมามันกันหน่อยเร็ว วัยรุ่นอยู่ไหนวัยรุ่นอยู่ไหนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มา โยโย่ ขอ speed นิดนึงค่ะ speed หน่อย โยโย่ อยู่บางโพจะกลับบางโพอยู่บางโพคิดถึงบางโพมา อยู่บางโพก็ได้ไม่ได้อยู่บางไหนก็ไม่มีสุขอยู่บางมันกินมันลุกไม่เหมือนบางโพอานะ
เหมือนบางโพ
อยู่บางโพ อยู่บาง
พี่จิ้มไปแล้วอ่ะพี่จิ้ม
แม่อยู่บางโพก็ยังคนแก่ก็จะแยกจะกลับบางโพมาเฮ้ยเฮ้ยจ๋าจ๋ามา แต่ที่ซอยจะเด็กคิดถึงพี่ดิอยู่ข้างล่างเปิดซอยยังไปหาแล้วเราก็สี่แยกบางโพจ๋าจ๋าจ๋า โอ้ยคิดถึงบางโพ เอาสายเอวหน่อยค่ะป๋า สายเอวหน่อยค่ะ
โอ๊ย ขอดูเอวหน่อยจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณป๋าที่ มอบติปให้หนู
อ๋อ
ขอบคุณท่านดร.มานัสนะครับผม
ขอบคุณท่านดรด้วยนะคะ คิดถึงบางโพอยู่บางอ้อนจะกลับบางโพ
อยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ โอ้โห ร้องเพลงไปด้วยเต้นแบบพี่น้ำด้วยได้ติ๊บใช่ไหมเนี่ย
อยู่บางนาจะกลับบางโพอยู่บางพันจะกลับบางโพมาเฮ้ยจ๋าจ๋า อยู่บางอ้อนจะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพมา โอ้ยคิดถึงบางโพ เสียงตบมืออยู่ไหนคะ ขอบคุณค่ะ